สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Travelling Cat Chronicles ผมแมวและการเดินทางของเราเป็นเรื่องราวของเจ้าเหมียวจรจัดกับทาสมนุษย์ผู้คลั่งแมวจะเป็นยังไงมาฟังไปพร้อมกันค่ะ ไงอารมณ์ดีนะเนี่ยนานะ ไปกันเลยไหม นี่คือซาโตรุเจ้านายของผมเอง เราเจอกันเมื่อ 5 ปีก่อน 5 ปีที่แล้วผมคือแมวจรจอมทรนง ที่จริงผมเป็นยอดฝีมือในการล่า ถึงบางทีจะมีหลุดมือไปบ้างก็เหอะ เจ้าแมวน้อยตัวสีขาวดำเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง สมัยที่เป็นแมวจรซาโตรุมักจะตามจีบด้วยข้าวเปียก เขาเป็นแฟนคลับตัวยงของเจ้าเหมียว แต่มันก็ไม่ได้ใจอ่อนให้จับตัวหรือตีสนิทได้ง่ายๆจนกระทั่งคืนหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิขณะที่เจ้าเหมียวน้อยกำลังจะไปประชุมสมาคมแมวก็ถูกมนุษย์ลุงขับรถชนตูม เจ้าเหมียวก็ได้มานอนหายใจรวยรินกลางถนน แค่พลาดไปนิดชีวิตก็จบ จะหวังพึ่งใครก็คงไม่มีใครช่วย แต่ถึงแม้รู้ว่าคงไม่มีใคร แต่ในตอนนั้นผมกลับนึกถึงหน้าเจ้าหมอนั่นขึ้นมา โอ้ยเจ็บช่วยด้วย ช่วยเหมียวด้วย เจ็บจังเลย เจ้าเหมียวนอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในใจ ไม่นานคนที่มันนึกถึงก็ปรากฏตัวซาโตรุขับรถผ่านมาเจอเจ้าเหมียวด้วยความบังเอิญ เขาเลยรีบพามันไปโรงพยาบาลสัตว์ทันที ซาโตรุดีใจที่เจ้าเหมียวปลอดภัย แกเรียกฉันมาใช่ไหม เรียกฉันมาสินะ ทำถูกแล้วละ ตั้งแต่วันนั้นเจ้าเหมียวก็กลายเป็นแมวของซาโตรุ ขอตั้งชื่อให้มันว่านานะ มีเจ้าของเฉยละถึงแม้ว่าจะพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ แต่ก็ถือว่าซาโตรุทำได้ดี ที่สำคัญเขายอมเสียน้ำตาให้ผมด้วยนี่นา ตัดกลับมาในปัจจุบันวันนี้ซาโตรุพานานะใส่กรงขับรถออกเดินทางไปที่ที่หนึ่ง ระหว่างทางเขาก็พูดขอโทษนานะตลอดจนเจ้าเหมียวเบื่อที่จะฟัง ได้ยินเป็นรอบที่ล้านละทั้งสองเดินทางมาถึงร้านรับถ่ายรูปในชนบท หนุ่มแว่นคนนี้คือเพื่อนของซาโตรุชื่อซาสึกิ ซาโตรุตั้งใจจะหาบ้านใหม่ให้นานะ แต่ดูเหมือนนานะจะไม่อยากออกจากกรงสักเท่าไหร่ ฉันจะไม่ถามหรอกนะว่าเรื่องอะไรแต่ถึงขั้นที่ทำให้นายเลิกเลี้ยงแมวได้คงเป็นเรื่องใหญ่ ซาสึกิบอกกับซาโตรุเขายินดีจะรับเลี้ยงแมวให้ เพราะอยากจะถือโอกาสใช้แมวง้อเมีย ซาสึกิทะเลาะกับภรรยามาพักใหญ่แล้ว แต่พอบอกเรื่องแมวเธอก็ยอมคุยด้วยทันที ขอโทษนะที่สร้างภาระให้นะ ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่ตอนเห็นรูปฉันตกใจเลยอ่ะ มันเหมือนฮาจิมากๆเลยนะ ฮาจิเหรอ มีชื่ออื่นนอกจากผมด้วยแล้วเนี่ย จะว่าไปเวลาก็ผ่านไปเร็วจริงๆนะ ที่ซาโตรุกับฉันเก็บฮาจิมาเลี้ยงน่ะ เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยจำได้ไหมเนี่ย จะให้ลืมก็ลืมไม่ลงหรอก นั่นสิซาโตรุและซาสึกิเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยประถม ทั้งคู่อยู่โรงเรียนเดียวกัน ชั้นเดียวกัน บ้านอยู่ใกล้กัน วันนั้นในระหว่างทางกลับบ้าน ทั้งสองเจอลูกแมวตัวน้อยสีขาวดำตัวหนึ่ง ถูกทิ้งอยู่ในกล่อง จึงเก็บกลับบ้านไปเลี้ยง แต่พ่อไม่ยอม ซาโตรุจึงชวนซาสึกิหอบลูกแมวหนีออกจากบ้าน พาฉันทำอะไรของนายเนี่ยไม่เห็นจะได้ผลเลย ไม่แน่หรอกโคจัง ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ไม่เหลืออะไรให้พลิกแล้ว เด็กน้อยนั่งเถียงกันอยู่บนดาดฟ้าของโรงเรียนก่อนที่ซาโตรุจะปิ๊งไอเดียปีนขอบกำแพงขึ้นมาทำเอาอีพ่ออีแม่ครูตำรวจตกใจกันยกใหญ่ซาโตรุตะโกนขอพ่อเลี้ยงแมวตัวนี้ถ้าไม่ให้เลี้ยงเขาจะโดดตึกซึ่งพ่อแม่ของซาโตรุก็อนุญาตทันทีเขาเป็นห่วงลูกชายมากๆจึงยอมรับปากทุกอย่างถึงแม้ความจริงแล้วพ่อจะแพ้ขนแมวก็ตามพ่อแม่รักและดูแลซาโตรุเป็นอย่างดีเจ้าแมวฮาจิเติบโตกลายเป็นสมาชิกในครอบครัวมันคอยอยู่ปลอบใจซาโตรุเสมอๆเวลาที่ไม่สบายหรือเวลาที่พ่อแม่ทะเลาะกันพูดถึงเรื่องทะเลาะกันกับแม่ล่าสุดในชีวิตของซาโตรุก็คือตอนที่แม่กำลังจัดกระเป๋าให้เตรียมไปทัศนศึกษาแต่ซาโตรุไม่ตั้งใจฟังว่าแม่พูดอะไรบ้างจึงเถียงกันซาโตรุเพ้อต่อว่าแม่ทำเอาแม่งอนตุ๊บปองซาโตรุจึงต้องมานั่งจัดกระเป๋าง้อยๆคนเดียวในห้องไม่นานอีพ่อก็เข้ามาช่วยจัดก่อนจะบอกวิธีง้อแม่ให้ลูกชายฟังลูกต้องซื้อของฝากธรรมดาไปไหมอะตรงไหนเล่าเวลาทะเลาะกันก่อนไปดูงานทีไรพ่อง้อได้ตลอดแหละถ้ามีของฝากกันนะนี่ไม้เด็ดเลยนะลูกนั่นซื้ออะไรดีอะฮะลูกไปเกียวโตใช่ไหมมีกระดาษซับมันเจ้าดังอยู่ตอนพ่อไปทำงานที่เกียวโตพ่อซื้อกระดาษซับมันมาฝากแม่เขาดีใจใหญ่เลยจริงเหรอใช่จำไว้นะต้องซื้อกระดาษซับมันจากร้านโยจิยะมันเป็นกระดาษบางๆเอาไว้ให้ผู้หญิงซับใบหน้า
โยจ๊ะ
ไม่ใช่โยจิยะขณะที่สองพ่อลูกเม้ามอยกันฮาจิก็เดินมาคลอเคลียขาแม่ที่ยืนอยู่ในครัวเหมือนมันต้องการจะปลอบใจเธอตกดึกแม่ก็แอบมาเช็คกระเป๋าให้ลูกชายซาโตรุที่ยังไม่หลับก็เดินมาขอโทษแม่แม่เองก็ขอโทษเพราะหัวร้อนไปหน่อยสองแม่ลูกปรับความเข้าใจกัน รุ่งขึ้นซาโตรุก็มาทัศนศึกษาที่เกียวโตกับโรงเรียนเขามาเลือกซื้อพวงกุญแจแมวเหมียวขับขี่ปลอดภัยให้พ่อและตั้งใจจะไปซื้อกระดาษซับมันโยจิยะให้แม่แต่ยังไม่ทันจะไปจู่ๆครูก็มาตามให้กลับบ้านทำเอาซาสึกิงงซึ่งมาทัศนศึกษาเสร็จกลับมาถึงบ้านก็ได้รับข่าวร้ายว่าพ่อแม่ของซาโตรุประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ครอบครัวของซาสึกิมาร่วมไว้อาลัยงานศพพ่อแม่ซาโตรุซาโตรุนั่งเงียบไม่พูดจาและไม่ร้องไห้ซาสึกิที่เห็นก็ได้แต่ยืนมองเขาไม่รู้จะปลอบใจเพื่อนยังไงแต่ก่อนจะกลับซาสึกิก็ยื่นกระดาษซับมันจากร้านโยจิยะที่ตั้งใจไปหาซื้อมาให้กับซาโตรุซึ่งเมื่อซาโตรุเห็นกระดาษก็ร้องไห้ออกมาทันทีจนน้าสาวเข้ามากอดนะขอบคุณซาสึกิที่ทำให้ซาโตรุร้องไห้ออกมาจนได้เพราะการที่ไม่ร้องไห้ทั้งๆที่เสียใจมากนั้นน่าเป็นห่วงยิ่งกว่าหลังจากเสร็จงานศพญาติๆก็มานั่งปรึกษาหารือว่าใครจะเป็นคนรับเลี้ยงซาโตรุต่อซึ่งก็ได้นะน้องสาวของแม่อาสารับเลี้ยงแต่เธอเป็นทนายความต้องย้ายที่อยู่บ่อยๆจึงไม่สะดวกเอาแมวไปด้วยตอนนั้นซาโตรุเสียใจมากๆเพราะฮาจิเป็นเหมือนครอบครัวของเขาเป็นแมวที่มีความทรงจำร่วมกับครอบครัวมากมายซาสึกิที่รู้เลยขอพ่อรับเลี้ยงแมวของซาโตรุแต่อีพ่อไม่ยอมและตะคอกใส่ลูกชายนี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ซาสึกิไม่ชอบพ่อเขาไม่ถูกกับพ่อตั้งแต่นั้นจวบจนปัจจุบัน ซาสึกิถ่ายรูปให้ซาโตรุหนึ่งรูปเป็นที่ระลึกขอรับช่วงต่อร้านถ่ายรูปของพ่อเพราะสงสารถึงแม้จะไม่ค่อยถูกกันก็ตามภรรยาของซาสึกิเองก็ไม่ค่อยถูกกับพ่อของเขาเช่นกันสุดท้ายซาโตรุจึงตัดสินใจพานานะกลับเพราะคิดว่าถ้าซาสึกิอยากเลี้ยงแมวเพื่อให้สถานการณ์ในครอบครัวดีขึ้นก็ควรจะหาแมวตัวใหม่เพราะนานะเหมือนกับฮาจิมากเกินไปอาจทำให้พ่อกับซาสึกิรู้สึกอึดอัดเมื่อเห็นนานะก่อนจากลาซาสึกิก็ขอบคุณซาโตรุที่ไว้ใจอยากฝากแมวไว้กับเขาถึงแม้ท้ายที่สุดแล้วจะไม่สำเร็จก็ตามฉันดีใจนะที่นายนึกอยากพึ่งพาฉันน่ะฉันก็ดีใจที่ยังมีคนให้พึ่งพาได้หลังจากเพื่อนไปซาสึกิก็โทรหาภรรยาและบอกว่าจะเลี้ยงแมวหนึ่งตัวจริงเหรอแต่พ่อคุณไม่ยอมหรอกไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ยอมให้พ่อมายุ่งแน่ซาสึกิกล้าที่จะเลือกทำตามความต้องการของตัวเองด้านซาโตรุยังคงเก็บพวงกุญแจแมวขับขี่ปลอดภัยที่เคยซื้อให้พ่อสมัยเด็กเอาไว้เขาพานานะออกเดินทางต่อทีแรกจะไปหาเพื่อนสมัยม.ต้นแต่เขาเพิ่งได้ลูกแมวตัวใหม่มาเลยรับเลี้ยงนานะเพิ่มไม่ได้โชคดีที่ชูซุเกะส่งข้อความมาบอกว่ายินดีรับเลี้ยงนานะให้ซาโตรุจึงพาเจ้าเหมียวออกเดินทางไปยังเป้าหมายต่อไป และในระหว่างทางที่พวกเขาแวะพักดูภูเขาไฟฟูจิน้าสาวก็โทรมาเธอเป็นห่วงอยากให้หลานชายรีบกลับบ้านไวๆหลังวางสายซาโตรุก็อุ้มนานะออกมายืนดูภูเขาไฟฟูจิด้วยกันเป็นไงชอบไหม เจ๋งเลยอะไรใหญ่ๆก็ดีทั้งนั้นแหละนะจะมีแมวสักกี่ตัวในญี่ปุ่นที่ได้เห็นภูเขาไฟฟูจิแบบเนี้ยแลมเลย ในที่สุดทั้งสองก็เดินทางมาถึงบ้านของชูซุเกะเขานิสัยดีรักสัตว์แต่ปัจจุบันเลี้ยงหมาด้วยซึ่งพอเจอหน้านานะก็หาวไม่หยุดนานะเราก็ไม่มีหงอจะสู้กลับจนซาโตรุต้องเก็บเข้ากรงเหมือนเดิมและนี่ก็คือชิคาโกะเพื่อนสมัยม.ปลายอีกคนเธอเป็นแฟนของชูซุเกะทั้งสองคนเปิดบ้านพักตากอากาศที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาด้วยได้ชิคาโกะมีแมวหนึ่งตัวชื่อโมโมะซึ่งก็ดูจะเข้ากับนานะได้ดีหลังจากเก็บสัมภาระเรียบร้อยซาโตรุก็มานั่งคุยกับเพื่อนเก่าขอบคุณมากนะที่ยินดีรับเลี้ยงนานะให้นะนานะสำคัญกับฉันมากจริงๆไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเลี้ยงเด็กคู่พวกนายฉันก็วางใจแต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเราสองคนจะรับฝากนานะแค่ชั่วคราวจะดูแลให้อย่างดีเลยแต่ถ้าพร้อมกลับมาเลี้ยงเมื่อไหร่ก็มารับกลับไปได้เลยนะขอบใจนะเป็นบุญคุณครับซ้อไม่เป็นไรเดี๋ยวซ้อจัดให้ <laughs> ทั้งสามเป็นเพื่อนสมัยม.ปลายชูซูเกะกับชิคาโกะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆส่วนซาโตรุเพิ่งย้ายโรงเรียนมาทั้งสามอยู่ห้องเดียวกันรู้จักกันครั้งแรกตอนที่ซาโตรุกำลังช่วยน้องหมาที่อยู่ในลำธารชิคาโกะกับชูซูเกะเห็นจึงตามลงมาช่วยเลยเปียกปอนทั้งสามคนชิคาโกะเป็นคนรักสัตว์มากๆแม้จะทะเลาะกับครูประจำชั้นแต่เธอก็ยังยืนยันที่จะพาเจ้าหมาน้อยกลับไปเลี้ยงที่บ้านทั้งสามคนสนิทกันตั้งแต่วันนั้นซาโตรุได้ไปทำงานพิเศษที่ไร่ของบ้านชิคาโกะเพราะต้องการเก็บเงินไปเยี่ยมฮาจิที่ฝากไว้กับญาติต่างจังหวัดชูซูเกะจึงมาทำงานพิเศษเป็นเพื่อนซึ่งก็ทำได้ไม่นานจู่ๆญาติก็โทรมาบอกว่าฮาจิโดนรถชนตายทำเอาซาโตรุเศร้า นายคงรักแมวตัวนั้นมากสินะ มันเป็นเหมือนครอบครัว ตอนที่พ่อกับแม่ฉันยังอยู่ ก็มีแมวตัวนั้นคอยดูแล ตั้งชื่อว่าฮาจิ แมวที่ใจดี ทุกครั้งที่ครอบครัวทะเลาะกันก็จะคอยอยู่คลอเคลียปลอบใจฝั่งที่แพ้ ฉันเองก็ด้วย ทุกครั้งเลย แล้วงานพิเศษจะเอาไงต่อชูสุเกะถามขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปต่างจังหวัดแล้วนี่ ไม่ไปไม่ได้นะ เก็บเงินต่อเถอะ แล้วไปบอกลาให้ถูกต้อง ไม่ถูกนะถ้าไม่ไปแสดงความเสียใจให้แมวตัวนั้น อย่ามัวแต่โทษตัวเองที่ไปไม่ทัน ต้องไปแสดงความเสียใจให้ถูกต้อง ไปบอกว่าถึงมาไม่ทัน แต่ฉันก็ยังมา คำพูดของชิคาโกะทำเอาซาโตรุร้องไห้โฮและตัดสินใจทำงานเก็บเงินต่อก่อนจะไปต่างจังหวัดชิคาโกะก็ทวงสัญญาที่ซาโตรุบอกว่าจะซื้อของกลับมาฝากซาโตรุได้กลับไปบอกลาฮาจิเรียบร้อย เขาซื้อเส้นอูด้งเจ้าดังมาฝากชูซุเกะและซื้อกระดาษซับมันจากร้านโยจิยะมาให้ชิคาโกะ เธอดีใจรีบเอาไปอวดเพื่อนๆใหญ่ ดูเหมือนซาโตรุจะมีใจให้ชิคาโกะ ชิคาโกะเองก็เช่นกัน ซึ่งชูซุเกะก็สังเกตเห็นวันหนึ่งจึงชวนซาโตรุมานั่งกินข้าวด้วยกัน ก่อนจะบอกว่าแอบชอบชิคาโกะมานาน ฉันแอบชอบเธอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ <laughs> ฉันเข้าใจความรู้สึกนายนะ น่ารักขนาดนั้น แถมอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ ถ้าไม่ชอบก็แปลกเล่า นั้นฉันขอร้อง นายอย่าไปบอกชิคาโกะนะ ถ้านายเป็นคนบอกชิคาโกะก็คงโธ่ก็แค่คนทั่วไปคิดกันนะนายกังวลเกินไปแล้ว ฉันน่ะนะ ไม่ทันเรียนจบ เดี๋ยวก็ย้ายโรงเรียนแล้ว งานของน้าต้องย้ายที่ทำงานบ่อยๆ ถ้าจะมีความรักโดยที่รู้ว่าต้องห่างกันน่ะ มันไม่มีความสุขหรอกทำไมนายถึงเป็นคนดี ทั้งที่อาภัพขนาดนั้น ใครบอกว่าฉันเป็นคนดี และฉันก็ไม่ได้อาภัพด้วย ซาโตรุตอบชูซุเกะที่ดื่มจนเมา ถึงแม้ตอนนี้เขาจะแต่งงานกับชิคาโกะแล้ว แต่เรื่องราวสมัยเด็กก็ยังคงฝังใจ เพราะรู้ดีว่าชิคาโกะและซาโตรุต่างมีใจให้กัน แต่เพราะเขาซาโตรุจึงยอมถอยให้ ฉะนั้นการกลับมาเจอกันครั้งนี้ชูซุเกะก็แอบหวั่นหน่อยๆ ขนาดสองเหมียวยังดูออก มันเห็นสายตาของซาโตรุและชิคาโกะที่มองกัน เจ้านายฉันเคยชอบเจ้านายของเธอ โอ้มีหน้าล่ะ เจ้าม้าของชูซุเกะถึงไม่ชอบฉันน่ะ เจ้านั่นคงแค่อยากแสดงความภักดีของมัน โทรามารุยังเด็กก็เลยซื่อตรงเกินไป โมโมนี่รู้ทุกอย่างของเจ้านายเลยจริงๆนั่นเนี่ย แหม ก็อยู่กันมา15 ปีแบบนี้ได้แล้วมั้ง ได้อยู่ด้วยกันนานขนาดนี้ เธอนี่โชคดีจัง นั่นสินะ นานะแอบอิจฉาที่โมโมได้อยู่กับเจ้านายที่รักอย่างยาวนานด้านซาโตรุขณะที่กำลังจะกินยาเข้านอน ชิคาโกะก็แวะเอาน้ำดื่มมาให้ นายกินยาอะไรหรอ อ๋อ อาหารอร่อยมากก็เลยทานเยอะไปหน่อยนะ หลังจากพูดคุยเล็กน้อยทั้งสองก็มองหน้ากัน ซาโตรุบอกว่าชูซุเกะโชคดีมากที่มีชิคาโกะคอยดูแล ชิคาโกะก็ไม่ตอบอะไรก่อนจะเปลี่ยนเรื่องพูดและแยกย้ายเข้านอน เช้ารุ่งขึ้นทั้ง3คนก็ลองพานานะมาเจอกับโทรามารุหมาของชูซุเกะอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไงพวกมันก็เข้ากันไม่ได้หมาของชูซุเกะเห่าไล่นานะไม่หยุด มันบอกกับนานะว่าซาโตรุมีกลิ่นของคนใกล้จะตาย นานะเลยโดดฟาด สุดท้ายซาโตรุจึงตัดสินใจพานานะกลับบ้านด้วยกัน ก่อนจากลาเขาก็บอกความในใจกับชิคาโกะ ตอนม.ปลายฉันเคยชอบชิคาโกะด้วยนะ ซึ่งพอได้ฟังชูซุเกะก็เปลี่ยนสีหน้าทันที ส่วนชิคาโกะก็เงียบก่อนจะพูดตอบ โหยขนลุกเลย นี่พูดถึงเรื่องสมัยไหนกัน มาบอกอะไรป่านนี้ล่ะ จริงด้วยสินะ แต่คิดอีกทีความรู้สึกหวั่นไหวแบบไม่รู้ว่าจะเลือกเพื่อนชายคนไหนดีเนี่ยก็น่าเสียดายเหมือนกันนะที่ไม่ได้ลองนะ <laughs> ทั้งสามหัวเราะออกมา จริงๆแล้วซาโตรุเพียงแค่อยากพูดเพื่อให้ชูซุเกะสบายใจและปล่อยวางเรื่องในอดีต ซึ่งก็ดูเหมือนชูซุเกะจะโล่งใจ เพราะตอนนี้เขาคือคู่ชีวิตที่แท้จริงของชิคาโกะ ซาโตรุพานานะออกเดินทางต่อ เขาจะแวะไหว้หลุมศพของพ่อแม่ก่อนจะกลับไปหานา ท้ายที่สุดแล้วคนที่รับเลี้ยงนานะก็คือน้าสาว เธอตัดสินใจเปลี่ยนงานจากที่ต้องเดินทางย้ายที่อยู่บ่อยๆ มาประจำสาขาเพื่อจะเลี้ยงแมวให้หลานระหว่างเดินทางนะก็โทรมาถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง เธอแน่ใจนะว่าขับรถไหว เอาอีกแล้ว ขี้กังวลอีกแล้วนะครับนะ ผมไม่เป็นไรหรอกขอบคุณนะครับ แล้วซาโตรุก็พานานะขับรถมาชมทุ่งดอกไม้ที่เหลืองอารามไปทั่วทั้งบริเวณ ดูสินานะ สวยไหม สุดยอดเลยซาโตรุ อลังการเหมือนทะเลที่นั่งเรือข้ามมาเมื่อกี้เลย นานะนั่งมองดอกไม้อยู่บนหลังคารถ โดยมีซาโตรุยืนอยู่ข้างๆ ก่อนที่เขาจะรู้สึกปวดท้องจึงเข้ามากินยาในรถ และเพียงไม่กี่นาทีจู่ๆนานะก็หายไป ซาโตรุตกใจรีบวิ่งตามหานานะในทุ่งดอกไม้ เขาตะโกนเรียกชื่อนานะสุดเสียงและเริ่มกังวลเพราะทุ่งแสนกว้างใหญ่ ซาโตรุหยุดยืนร้องไห้ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงร้องเรียกของนานะ จ้า จ้า อยู่นี่จ้า เกือบไปแล้วเจ้าบ้า ถ้าหลงไปในที่แบบนี้เดี๋ยวก็หาไม่เจอหรอก อย่าวิ่งไปเองสิ ก็อยู่ข้างๆตลอดนี่ อะไรของนายไม่ได้แยกไปไหนสั้นหน่อย อย่าทิ้งฉันไปอยู่กับฉันนะ ในที่สุดก็ยอมพูดสักที ซาโตรุคิดอะไรอยู่ ผมรู้มาตลอด ไม่ต้องกลัวนะ หยุดร้องได้แล้ว ผมไม่มีทางทิ้งซาโตรุไปไหนหรอกนานะบอกกับซาโตรุ เขายืนกอดเจ้าเหมียวอยู่นาน ราวกับกลัวว่ามันจะหายไป ตกเย็นระหว่างทำกับข้าวนะก็ไม่วายโทรหาซาโตรุ เธอเป็นห่วงหลานชาย ซึ่งมาซาโตรุบอกว่าปลอดภัยดีนะก็เดินมาดูกล่องเก็บรูปของเธอกับหลานสมัยเด็ก พลันให้นึกย้อนไปเมื่อ1 ปีก่อนตอนที่อยู่ในโรงพยาบาล ขอโทษนะครับนะ เป็นเพราะผ่าตัดไม่สำเร็จ ผมคงอยู่ได้แค่อีกปีเดียว ขอโทษนะครับคุณนะ นะนึกแล้วก็ได้แต่ยืนเศร้า ตัดมาในด้านซาโตรุเช้ารุ่งขึ้นก็เดินทางมาถึงหลุมศพของพ่อแม่ ขอพานานะมาให้พ่อกับแม่ดู นี่นานะนะครับ เป็นไง เหมือนฮาจิใช่ไหมครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ถึงฮาจิจะมีดี แต่ผมเองก็ใช่ย่อยนะฮะ แล้วนานะก็ร้องเรียกให้ซาโตรุดูรุ้งกินน้ำมันเป็นรุ้งที่สวยมากจริงๆ สวยเนอะนานะ รุ้งกินน้ำเจ็ดสี รุ้งกินน้ำของนานะ ใช่ ซาโตรุสวยจริงๆ มันเป็นรุ้งกินน้ำเจ็ดสีที่สวยมากๆเลยล่ะ รุ้งกินน้ำเจ็ดสี รุ้งกินน้ำของนานะ รุ้งที่เห็นในวันนั้นก็คือรุ้งของเรา นี่คงจะเป็นของขวัญอำลาแห่งการเดินทางของเรา และแล้วซาโตรุกับนานาก็กลับมาถึงบ้านใหม่ของนา เธอเช่าบ้านที่ใกล้กับที่ทำงานและมีพื้นที่พอจะเลี้ยงแมว ถึงแม้ตัวเองจะกลัวแมวมากๆ เพราะตอนเด็กเคยโดนแมวกัด แต่เมื่อไม่มีทางเลือกเธอก็ยอมที่จะดูแลแมวแทนหลานชาย ซาโตรุอุ้มนานะมาให้น้าลองลูบเล่น โอ้นุ่มจังเลย ใช่ไหมครับ ฮ่าไม่ไหวแล้วยังเงียบพาละเห็น <laughs> หลังจากวันนั้นซาโตรุก็ออกไปโรงพยาบาลกับน้าประจำ ส่วนนานะรอคอยอยู่ที่บ้าน มันรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ต่อให้ยังยิ้มยังไปเดินเล่นกัน หรือออกไปโรงพยาบาลกับโนริโกะ แต่กลิ่นนั้นก็ไม่เคยจางหายไปจากร่างของซาโตรุ กลิ่นที่โทรามารุบอก กลิ่นของคนที่อยู่ได้อีกไม่นาน ค่ำวันหนึ่ง ขณะที่กำลังกินข้าว ซาโตรุก็ขอบคุณนะที่รับเขามาอุปการะ ขอบคุณนะครับ ไม่หรอกนะเป็นผู้ปกครองที่ไม่ดี ตั้งแต่รับซาโตรุมาก็แต่พูดอะไรแบบนั้น คำพูดที่น้าบอกก็คือความจริงบางอย่าง ย้อนกลับไปตอนเด็กน้าสาวตัดสินใจบอกซาโตรุว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อแม่ แต่เป็นลูกของคนคนหนึ่งที่น้าทำคดีอยู่ ไม่คิดเลยว่าจะทำกันได้ลงคอ บอกว่าที่ทิ้งเด็กเพราะขี้เกียจจะเลี้ยงดู เขาบอกว่าเขาขี้เกียจเปลี่ยนผ้าอ้อมก็เลยให้อดนม พอเด็กร้องก็เอาไปขังไว้ในตู้เสื้อผ้า สุดท้ายก็เอาไปทิ้งถังขยะ นาระบายเรื่องแย่ที่เจอมาให้พ่อแม่ของซาโตรุฟัง เขาทั้งสองไม่มีลูกและเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ สุดท้ายจึงตัดสินใจรับเลี้ยงซาโตรุนาเสียใจที่บอกเรื่องนี้กับซาโตรุตอนยังเด็ก แต่ซาโตรุไม่โกรธอะไร เขากลับคิดว่าดีซะอีกที่น้าบอกตั้งแต่เนิ่นๆ บอกกันตั้งแต่ตอนนั้นนะดีที่สุดแล้วครับ เพราะมันทำให้ผมรู้ตัวว่าตัวเองโชคดีแค่ไหน น้ารู้ไหมก่อนที่น้าจะมาบอกผม ผมไม่เคยคิดสักนิดเลยว่าตัวเองไม่ใช่ลูกแท้ๆ ไม่เคยคิดเลย นั่นก็แปลว่าพ่อแม่ดูแลผมอย่างดี จนผมเหมือนลูกจริงๆพ่อแม่ที่ให้กำเนิดทิ้งผมเหมือนเป็นขยะ แต่พ่อแม่ที่เป็นคนอื่นกลับดูแลผมได้ขนาดเนี้ย สุดยอดจริงๆนะครับ ผมเข้าใจนะ ตอนที่ได้มาเป็นแมวของซาโตรุ ผมก็ดีใจไม่แพ้กัน แต่ว่านะย้ายที่ทำงานบ่อยเลยทำให้เธอลำบาก พอจะมีเพื่อนก็ต้องย้ายโรงเรียน แต่ว่าการที่น้าย้ายที่ทำงานก็ทำให้ผมได้เจอเพื่อนใหม่ พอจะขอฝากนานะ ทุกคนก็ยินดี พวกเขาไม่ถามเหตุผลใดๆด้วยซ้ำ พอต้องการความช่วยเหลือ ทุกคนก็พร้อมที่จะดูแลแมวที่ผมรัก นี่คือชีวิตที่มีความสุขมากเลยนะครับ แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเพื่อนๆอาจจะติดปัญหา แต่ว่าก็มีคุณน้าที่พร้อมจะดูแล ได้มีคุณน้ามาอุปการะ ได้คุยกันเรื่องพ่อแม่ที่ผมรัก ได้ใช้เวลาด้วยกัน แล้วผมจะไม่มีความสุขได้ยังไง จริงไหมครับ แถมตอนนี้ก็มีนานะเพิ่มมาแล้วด้วย เวลาชีวิตช่วงสุดท้ายผมได้คุยกับคุณน้าแล้วก็นานะ อย่าร้องสิครับก็มัน เมื่อเห็นนาและซาโตรุต่างพากันร้องไห้นานะก็เดินมานั่งไกลๆและหลังจากวันนั้นไม่นานซาโตรุก็เตรียมไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลครั้งนี้เขาพานานะไปด้วยไม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะเดินเข้าไปรอในกรงและร้องจะไปด้วยแค่ไหนก็ตามไม่นะผมจะไปด้วยซาโตรุทิ้งผมไปแบบนี้ผมไม่ยอมนะไม่ยอมเด็ดขาดบอกให้เป็นเด็กดีไงใครบอกกันล่ะว่าอยากทิ้งโคตรรักเลยเจ้าโง่ ผมก็โคตรรักเลยไอ้คนโง่ กลับมา กลับมากลับมากลับมาผมจะอยู่เป็นแมวของซาโตรุจนนาทีสุดท้ายผมจะอยู่กับซาโตรุกลับมาอย่าไปนะนานาร้องเรียกไม่หยุดมันไม่อยากทิ้งซาโตรุถึงจะเจ็บปวดแต่ซาโตรุก็ตัดสินใจเดินออกมาเขาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลวันแล้ววันเล่านานาก็ยังคงรอคอยที่หน้าต่างเสมอๆจนวันหนึ่งนะก็พามันไปเยี่ยมซาโตรุที่โรงพยาบาลเขามานั่งสูดอากาศในสวนสาธารณะซึ่งเมื่อทั้งสองเจอกันก็ดีใจใหญ่นานะนั่งเฝ้าซาโตรุไม่ห่างมันไม่อยากจากไป ตอนที่นาเปิดประตูรถเตรียมจะพากลับบ้านมันจึงตัดสินใจวิ่งหนีหายไปนาพยายามตามหาแต่ก็ไม่เจอ นานะใช้ชีวิตเป็นแมวจรอีกครั้งมันหลบฝนตามที่ต่างๆหาเศษอาหารกินเพียงเพราะอยากเป็นแมวของซาโตรุจนวินาทีสุดท้ายและแล้ววันหนึ่งที่ซาโตรุออกมานั่งเล่นในสวนสาธารณะอีกครั้งนานะก็วิ่งออกมาร้องเรียกซาโตรุตกใจเล็กน้อยที่เห็นตัวกระหม่อมกระแมมของนานะแต่เขารับรู้ได้ว่านานะคงอยากอยู่เป็นเพื่อนเขาจึงไม่บังคับให้มันกลับบ้านไปกับน้าอีกหลังจากนั้นในทุกครั้งที่ซาโตรุออกมานั่งเล่นเขาก็จะเตรียมข้าวเปียกมาให้นานะเสมอ ทั้งสองนั่งมองทะเลด้วยกันแมวตัวสุดท้ายของฉันดีใจนะที่เป็นนายไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วนะซาโตรุเมื่อวันสุดท้ายมาถึงนานะก็รับรู้ได้ภาพความทรงจำของมันกับซาโตรุผุดขึ้นมาไม่หยุดนานะวิ่งมาที่หน้าประตูโรงพยาบาลแต่ไม่สามารถเข้าไปได้มันจึงยืนรอส่วนนาหลังจากที่หมอโทรตามเธอก็อยู่ข้างๆหลานชายไม่ห่างและพยายามเรียกชื่อซาโตรุมีอะไรจะพูดก็รีบบอกเขาเลยดีกว่าค่ะพยาบาลบอกกับนาเพราะซาโตรุใกล้จะจากไปเต็มทีแล้วนาที่เหลือไปเห็นรูปถ่ายของนานาข้างๆหัวเตียงคนไข้ก็นึกขึ้นได้ฉันขอพาแมวเข้ามาได้ไหมคะแมวของซาโตรุเรื่องแบบนี้อย่าถามฉันเลยค่ะในหน้าที่ของพวกฉันถ้าถูกถามก็ต้องตอบว่าไม่ได้เมื่อได้ฟังนะก็วิ่งลงมาตามหานานาทันทีซึ่งก็เจอมันยืนรออยู่ตรงหน้าประตูโรงพยาบาลเธอจึงรีบอุ้มมันขึ้นมานานะเลียมือของซาโตรุไม่หยุดซาโตรุเองก็รับรู้ได้ลา ก่อน นานะซาโตรุบอกลานานะด้วยเสียงแผ่วเบาก่อนจะจากไป หลังจากหมอประกาศเวลาการเสียชีวิตนาก็ร้องไห้ออกมาเสียงดังข้างๆซาโตรุและนานา แล้วหนังก็จบลงที่1 ปีต่อมาเพื่อนๆต่างมารวมตัวกันที่บ้านของนาในวันครบรอบวันตายของซาโตรุทุกคนผลัดกันเล่าถึงวันที่เคยมีร่วมกับซาโตรุด้วยความรักซาโตรุทุกคนพูดถึงซาโตรุกันใหญ่เลยนะได้ยินทั้งเสียงไอ้กระจอกเคอซุเกะแล้วก็ยังมีเสียงชิคาโกะด้วยชูกิด้วยยังมีเสียงที่ไม่เคยได้ยินด้วยนะแต่ฟังแล้วรู้เลยว่าซาโตรุเป็นที่รักจริงๆโนริโกะก็ดูมีความสุขมากๆนี่ซาโตรุถึงซาโตรุจะไม่อยู่แล้วแต่คนที่ซาโตรุรักก็ยังมาติดต่อกันนะคุยเรื่องซาโตรุกันอย่างคิดถึงเลยแหละซาโตรุเองก็ได้ยินใช่ไหมเสียงสนทนาที่เต็มไปด้วยความสุขนี้นี่ที่ที่ซาโตรุไปอยู่มีลุงกินน้ำแบบที่เราเคยดูวันนั้นไหมรออีกนิดนะพวกเราก็จะตามไปที่นั่นเหมือนกันเดินทางตามไปจนกว่าจะทันซาโตรุจะเก็บเรื่องราวการเดินทางไปเล่าให้นายฟังเยอะๆเลย ก็จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่อง The Travelling Cat Chronicles ผมแมวและการเดินทางของเราเป็นหนังของทาสแมวที่กินใจมากๆค่ะเราร้องไห้หนักมากเลยตอนอ่านรีวิวว่าแมวไม่ตุยเนี่ยก็คิดว่าตับไม่พังเลยยอมดูสรุปแมวไม่ตุยแต่เจ้าของตุยร้องไห้เหมียนหมาอยู่ดีค่ะเป็นเรื่องที่ดูแล้วก็ทำให้รักแมวที่บ้านมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกหลังจากหายไปนานก็เลยอยากประเดิมด้วยเรื่องนี้เพื่อนๆฟังสปอยจบแล้วเป็นไงกันบ้างคะชอบไหมลองไปหาเรื่องเต็มดูกันได้เป็นหนังญี่ปุ่นอีกเรื่องนึงที่ทำออกมาดีมากจริงๆค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราได้เหมือนเดิมค่ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ